เดี๋ยวเรา เดินไปดูกันนะครับเดี๋ยววันนี้ ก็ รถ ทีมงานปาตุงนะ มาทำงานชั่วโมงครับ ครับสวัสดีครับผม ก็ เล่นสงกรานต์ เล่นสงกรานต์ กันจบเรียบร้อยแล้วก็ ทำงานแล้วครับ กลับมาทำงานแล้ว ดู เลี้ยวรถนี่ไม่ดูเลยนี่ เอาละครับมาอยู่กับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม control โดยอาจารย์ลบมะ ก็ อะ <laughs> ก็ตรงนี้ครับที่ ผมกับอาจารย์ลบนี่ เคยย้ายรถเข้าย้ายรถออกเนาะ นี่ครับ ก็ย้ายเข้าย้ายออกอยู่ตรงนี้แหละมาเลยลูกพี่มา เอามาเองบ่ โอ้เอาแล้ว ไอ้แซมไม่มิมอะไรเลย โอ้ ทำไมงั้นเมื่อกี้ก็โทรไปหามิมแล้วบอกว่า ไม่มาอีก มิมนะ โอ้ยตายตายตาย เอามา ทุกวันนี้คนขับก็ ขับรถแมคโครเองย้ายเอง ร่มนี่แหละ เออ เดี๋ยวจะเอานี่ครับ ขับเองย้ายเอง ไปทำงานเดี๋ยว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 หรือจะทำเที่ยงกินข้าวยัง กินแล้ว
ขนมจีนก็มี
เฮ้ยกินขนมจีนก่อนเดี๋ยวตอนเที่ยงจะได้จับเวลาแบบง่ายๆ เออ
การเลย
อ่ามามาเดินมา
จัดการเลย
<laughs> นี่แหละครับ ป่า ชี้สั่งงานได้เลยนะครับท่าน
นู่นไปบอกแล้วแกดมเลยตรงไหนมั่ง
เอาเอาทำไมงั้นล่ะ
ผู้บริหาร
ผู้บริหารเหรอ
เอารถไถมาไถด้วยให้มันโล่งเลยชาย
ไหนครับ
เอารถไถมาไถให้มันโล่ง
อ๋อได้ได้ครับได้ได้ เดี๋ยวให้แมคโครก็ทำก่อนเนี่ยเอารถไถมาตามหลัง
เออให้เขามาไถโล่งเลยตรงกล้วยเอาไว้หมดเลย
ครับ
เดี๋ยวปลูกใหม่ได้
พวกเนี้ยเขี่ยให้ล้มไปยกเว้นต้นยางต้นน้ำไม่ต้องเอาออก
อ๋อ
พวกนี้ออกไปเลยครับพวกวัชพืช
เคลียร์เลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวคนขับเขาเดินแมคโครมาเดี๋ยวค่อยบอกเขา
ตรงนี้มีท่อนะ
เดี๋ยวค่อยบอกเขา
อ่าบอกเขาเลย เอา เอารถไถมาไถด้วยนะ
แล้วเอาออกไหมไอ้ตอยางใหญ่ที่ตัดถวายพระนั่นน่ะ เอาออกไหม เอาออกได้
เออเขาเออเอาออกเลยออกเลย
นั่นแหละเอาออกได้อยู่
อืมขุดขึ้นมา
ก็เป็นชั่วโมงเราทำเราจ้างเขาเป็นชั่วโมงให้เขาเอาออกได้ และตอนนั้นก็ฉีดน้ำดีๆก็ล้างแล้วก็ผ่าถ้ามีตังค์
เออ ได้
อุ้ยเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างดีเลยแหละเอาจริงๆนะนี่พูดจริงๆนะตอยางอ่ะ
เออได้เขาขุดดึงออกมา
ใช่ ไหน
แล้วต้องแก่ลง
เขตตรงไหนอ่ะ
พุทธเท่านี้เลย
ครับ เดี๋ยวให้เขาลงดูงานก่อน
ยกเว้นต้นมะพร้าวก็
<laughs> แนวรั้วอยู่ตรงไหนอย่าเตลิดไปของนี่นี่นี่หลักอยู่ตรงนี้ อันนี้ของเขา ลงมาดูงานก่อนหัวหน้า เดี๋ยวมาลงมาดูงานก่อน แล้วค่อยทำ ฮะ รู้จักไหมนี่
คุ้นๆอยู่
คุณคุณไหนก็มันก็ขับอยู่แถวนี้แหละ
ขึ้นขึ้น
ขับรถเมื่อก่อนก็อยู่แถวแถวนี้แหละ
เออคุ้นๆอยู่
นั่นแหละ
นู่นเสารั้วอยู่นู่น
เสารั้วอยู่ตรงไหนมันมันรู้เขตอยู่มั้งลบรู้เลยเนาะ
พอรู้
เออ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 ก็ทำนี้นิดหน่อยๆแล้วก็เอาตอยางใหญ่ออกแค่นั้นเอง
แล้วก็ให้รถไถมาดันนะให้หมด
นะ
ไอไอตอตอยางตอยางที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
เลยดันให้โล่งให้หมดเลยต้นกล้วยกล้วยยกเว้น
จะได้จุดเริ่มจี้อะไรจ้ะ
ยกเว้นในต้นยางเก็บไว้
ก็เอาออกหมดเลย
ยางอื่นเอาออกให้หมดเลย
ให้มันโล่งเลย
ต่อยางใหญ่ไหม
เอาให้โล่งเลย
ใหญ่นะต่อยาง
จุดเริ่มจี้อะไรใจมั้ง
ตัวยางเดี๋ยวให้เขาขุดให้ด้วย
ใช่ใช่ นั่นแหละ
อืม
อ่ะดูบ่อที่เราจะทำ
อ่ะ
เอาดู
บ่อบ่ออยู่ข้างหลังบ้านตรงนี้
เดินเดินเดินไปเลยครับเดินไปเลย
อ่า
เดินไป
ประมาณตัวนี้ประมาณเมตรหนึ่ง เป็นคอนะลึกประมาณห้าเมตรห้าสิบลึกตรงนี้ step สองก็คือประมาณห้าสิบหกสิบเซน
เดี๋ยวให้มันกว้างเดี๋ยวให้มันโล่งเดี๋ยวค่อยมา
อ่าก็มา
อ่าโอเค
เออ
เคลียร์กัน
จะได้ง่าย
เดี๋ยวเดินดูก่อนเออจะเข้าใจอะไรเร็วแท้โอ้
ก็ต้องดู
ต้นมะพร้าว แถวเนี้ย เอาไว้
ไอ้ไอ้
เอออาศัยไม้ยืนต้น
ใจเยอะเลยแหละ
เนี่ยไอ้คลองเนี่ยอะไรก็ดึงดึงให้เขาหน่อยหนึ่งนะ
ก็เก็บไว้ นอกนั้นก็ไถให้หมดเลย
ให้มันสะอาดไปหมดเลย คือไอ้ชั่วโมงนะเขาไม่ว่าดอก
เอาลุย
อ่าโอเค
นั่นแหละ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสจัดการไปเลย
แล้วสนามอยู่ใช่
นะ
สนามอยู่กองคือแบบไหน
ก็กองหรือไม่งั้นก็ใช้ยางให้มันลงก็ขุดกลบเลยก็ได้
ก็ต้องทำลูกพี่แล้ว
ก็กดกบ
นั่นแหละนั่นแหละขุดกลบเลยก็ได้
ตามใจเรา อ่า
จบเลย
เออ
เดินหนีไป
ทำเลยเด้อหรือจะทำเลยไหมหรือว่าให้มันเที่ยงก่อน ได้ได้จับเวลาแบบง่ายๆอ่าให้มันเที่ยงก่อนงั้นอาจจะระบีก่อนไป
เที่ยงก่อน แล้วเดี๋ยวต้องอาจารย์ดีผมเรียนตัวเอง
<laughs> อาจจะระบีก่อนอาจจะระบีก่อน นี่
เราจะคือตอน
ต้องคิดต้องพูด เนี่ย ว่าแต่เวียเดิมเยียงต้นเดิมเยียงเดิมโอยนูผางไอ้เราตัวเตี้ยนอย่างน้าไม่เต หรือเตี้ยนเลย
ไอ้เจ๊ก็ไปป่าเดิมเย็น
นู่เดิมเยียงตุยเงี้ยคือนู่
เจ๊ก็ไปป่าเดิมเย็นก็อยู่ปลอก
เกรงโอ โยแต่เดิมก็เชเตียงเนาะ โยแต่ใจใจพอเดิมเยียง นี่ครับคนขับก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ก่อนจะทำงานก็อาจจะระบี อันนี้แหละเป็นอาจารย์คนแล้ว สอนคนเป็นสอนคนเป็นปุ๊บก็ขี้เกียจ
นู่นไง แล้วก็ไม่อยากจะขับแล้ว
อ่าแล้วก็อาจารย์ก็รับบทเหมือนเดิม
นู่นไง
<laughs> ก็ว่ากันไปเนาะ
เหมือนที่ชายว่าแหละ เฮ้ยเออเสนอไปมาไปมาก็
<laughs> อืม
ยังอาจารย์เสนอ
นั่นแหละไปไปมาๆก็อาจารย์เหมือนเดิมนี่แหละ เชื่อตอนเป็นใหม่ๆเนี่ยโอ้อาจารย์นี่ไม่ได้ขับเลยแหละ อาจารย์นี่สบายเลย ไปไหนก็ได้ พอเป็นงานปุ๊บ หนีแล้ว
นี่แหละ
ตอนแรกเราก็คิดว่าเสี่ยแซมเขาจะย้ายรถมาให้ ที่ไหนได้มาเอง อันนี้เขาเรียกว่าลุยเดี่ยว ผมหาเสี่ยมิมเสี่ยมิมเขาบอกว่า ครับครับเดี๋ยวผมไปดูเขาว่า เงียบกริบ
ผมว่าเมื่อยเลย
โอ้
ทำงานชั่วโมงทำไมจำเป็นต้องดูด้วยเหรอ
<laughs>
ฮะ
ฮะ
พี่ ทำงานชั่วโมงจำเป็นต้องดูด้วยเหรอ
โอ้ยก็มาก็ต้องมาแล้วเราเราเป็นเจ้าของรถ
ว่าคุณสะคุณเข้าอะไรอย่างพอว่า
เราเป็นเจ้าของรถเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม